น้ำพริกโจรน้ำชุบหยำใครเคยกินบ้างครับพี่ๆคนไหนพอรู้ประวัติของน้ำพริกว่าทำไมถึงได้ชื่อนี้มาฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับตั้มอยากรู้มากขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากเลยครับเพียงแค่เอากะปิห่อใบตองแล้วก็ไปย่างก่อนแล้วเราก็เอาน้ำตาลปี๊บนะครับกับกะปิรวมกันด้วยน้ำต้มกุ้งแล้วก็ทำการขยำรวมกันได้เลยตอนนี้แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับเพราะไม่งั้นกินติดมือแน่นอนเราขยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ได้เลยที่จะใส่นะครับก็จะมีหอมแดง
หรือ มี หรือ โจร จริงๆ เสร็จแล้ว ตาม ครับ ขั้น พอน ครับ
แล้วก็กระเทียมซอยแล้วก็เติมความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูซอยใส่ลงไปตามชอบได้เลยครับและสุดท้ายที่ขาดไปได้ก็คือผงนัวนั่นเองใครที่มั่นใจในฝีมือก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอ๋อลืมความเปรี้ยวไปเลยครับอย่าลืมเติมน้ำมะนาวด้วยนะแล้วก็ใส่เนื้อกุ้งที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับแค่นี้เองครับน้ำพริกโจรหรือว่าน้ำชุบหยำก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยครับเอาจริงๆก็คล้ายๆกับน้ำพริกกะปินะครับเขาจะน้ำเยอะกว่าเราก็จัดใส่จานให้สวยงามได้เลยที่สำคัญถ้ามีเครื่องเคียงเป็นผักแบบนี้นะฟินสุดๆมุมมองส่วนตัวนะครับตั้มคิดว่าเป็นน้ำพริกที่ทำง่ายมากๆเลยครับไม่ต้องตำอะไรแค่ขยำหยุ่มๆให้เข้ากันแค่นั้นเองขั้นตอนการชิมแล้วครับชิมเข้าไปคำแรกกลิ่นกะปิแรงเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้เค็มขนาดนั้นเผ็ดเค็มด้วยหวานลงท้ายอร่อยเลยใครที่ชอบน้ำพริกกะปินะครับลองเปลี่ยนมาเป็นน้ำชุบหยำหรือน้ำพริกโจรนี้บ้างนะครับติดใจเหมือนตั้มแน่นอนครับยิ่งกินกับถั่วพูนี่คือฟินสุดๆเท่าที่ตั้มรู้มานะครับเมนูนี้เป็นเมนูประจำของภาคแต่ตอนไปเที่ยวใต้ก็ยังไม่เคยกินนะครับเพิ่งมาเคยกินตอนนี้เองพี่คนใต้อย่าลืมมาคอมเมนต์ประวัติให้ฟังหน่อยนะครับอยากรู้ประวัติจริงๆทำไมถึงได้ชื่อว่าน้ำพริกโจร
ครับ ครับ เอง ครับ นะ ครับ แต่ครับ แล้ว ครับ ใน ครับ เลย ถึง ชิม แต่ เปรี้ยว ตาม อร่อย ใคร ติด ยิ่ง เท่า ใต้ พี่ ว่า